สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว
เป็นมีลูกแล้วลูกจะมาพาเข้าด้อม เพราะว่าปกติเราจะแบบ request กันเองว่าเอ้ย
อืม
react อันนี้หน่อย นี่ลูกฉันสองคนเต้น
เป็นแล้ว
เต้นทั้งวัน
คือมันดังใน TikTok เหรอดูคือฉันอะได้ยินเพลงเนี้ยใน TikTok
อืม
แต่ฉันอะไม่รู้ว่ามันคือเพลงอะไร
คือมันดังทุกที่พี่คิมก็เลยแบบว่า
เอออุ้ยแรงมาก
<laughs> คือสกายกับก้องอ่ะฟังแล้วรู้สึกว่าชอบแล้วแบบมันติดหูมากๆแล้วก็คือแบบพอฟังปุ๊บแล้วแบบชอบเลยแบบ
อืม
fever มากๆฟังวันหนึ่งแบบเป็น10รอบอะแล้วแบบวนอยู่ในหัวอะไรเงี้ย
แล้วเต้นกันไปกันอย่างสองคน
ก็มีแบบเต้นบ้าง
ใช่
ใช่
วงอะไรอ่ะ
ชื่อวง ILLIT ครับ
ไอลิท
ไอลีด
ใช่
มาจากอะไรไอลิด
อ่าน
มันย่อมาจาก I will it
I will it ฉันจะทำเหรอ
ใช่ครับเป็น ใช่ครับแล้วก็ส่วนคำกริยาว่าฉันจะทำอะไรก็คืออยู่ที่แก๊งสาวๆเลยว่าเขาจะทำอะไรเช่นแบบ
อ๋อ
I will sing I will dance I will show อะไรเงี้ยครับก็อยู่ที่ว่ากิจกรรมที่เขาทำตอนนั้นคือไง
อ๋อ อ๋อเหรออุ๊ยเป็นน้องสาวของ
ใช่ครับ
ENHYPEN
ใช่
อ๋อ
บค่าย HYBE จากรายการ Are You
เอา
เป็นวงใหม่ค่ายไฮป์
Next
อ๋อ
อ๋อเออถ้าดูไปแล้วเหรอรู้
เอาเพลงไง อีอียูยูยู
อ๋อ
อ่า
ยูคือได้ยินค่ะได้ยินแต่ว่ายังไม่
โอเค
อ่า
ดู MV เลยเอาเพิ่งรู้ชื่อวงนี้ไอริส
ใช่แล้วเขาบอกว่าวงเนี้ยเป็นล่าสุดอาทิตย์ที่ผ่านมาขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งได้ถ้วยเลยนะเออตั้งแต่แบบ
ยังไงแม่
week แรกอะไรอย่างเงี้ย
มีคน
ครับ
มี5คนยูนามินจู
อ่า บัว ครับ
โมกะเหรอโมกะ
ใช่ครับแล้วก็วันฮีแล้วก็อิโรฮะครับ
อิโรฮา
มักเน่แน่เลยอิโรฮาน
ใช่ ใช่มักเน่
อิโรฮานี่เคยเป็นหนึ่งใน trainee กับ NMIXX ด้วยนะ
What
เคยเป็นเด็กฝึกหัดของ JYP โดยเคยฝึกร่วมกับสมาชิก NMIXX และ
โอเค
อินิยู
อิโรฮะ
อืม
เอออิโรฮะ
โอ้โหจะเรียกไทยมากอิโรฮะ
<laughs> ถ้าพูดดีๆมันจะเป็นอีโรหะเลยนะ
อิโร อิโรฮะ
อิโรหะ
อิโรฮะ
อิโรฮะ
อะไรฮะ
คือเมนฉันตอนนี้ฉันปักแล้วน้องมักเน่เพราะว่าเราเป็นแอนเซอร์เราเป็นแอนมี
เออ อุ้ยไปฟังกันเลยนะเพลงชื่อว่า
ชื่อ
magnetic ครับ
แปลว่าอะไรอ่ะ
แม่เหล็ก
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 ดึงดูด
อ๋อถึงว่าติดติดกันทั้งวันทั้งคืนทั้ง
เออ
<laughs>
Baby,
โอ้
I'm just trying to play cool,
โอ้
but I just can't hide that
เออตอนเด็ก ชอบแบบเล่นแสง
I want you. Wait a minute, 이게 뭐지? 내 심장이 left
ตาเขามีเอกลักษณ์
โอ้
저 멀리서도
อิโรฮะ
อ๋อเป็นแบบโลหะกับแม่เหล็กไง
<laughs>
ไม่เซน
ไม่น่าเกี่ยวนะ
โอ้
อุ้ยพังเลย
พลังเยอะหรือเปล่ามีพลังเยอะหรือเปล่า
Boy, we make the type 인정할게.
โอ้ยทรงผมมีเอกลักษณ์มาก
This time I want
ไป
อย่าง
Like it's magnetic.
ตึ๊ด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 
อ๋อยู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 อะ
ใช่
โอ้มาเป็นสไตล์แบบ
Like it's magnetic.
พาชมาปาร์ตี้
ปาร์ตี้ชุดนอน
แต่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 
เอ๊ะ
Like it's magnetic.
อุ้ยเปลี่ยนลุคแล้ว
อุ้
Baby, don't say no. 첫 번째 같아 our type. 넌 난 완전 비 애소한 극이지만 그래서
อ๋อพอฝั่งนี้ปุ๊บฝั่งนี้ก็จะแบบ
만들어 green light.
เหมือนได้รับแรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
So let's go, let's go, let's go, let's go.
เหมือนแม่เหล็ก
숨기고 싶지 않아 자석 같은 my heart. 내 맘에 끌린 대로 너를 향해 갈게
ยูนิคอร์นเหรอ
ใช่
boy. We make me tight 인정할게.
ถ้าเต้นไม่ง่ายเลย ยกเว้นท่อนฮุกใช่ไหม
อืม
This time I want
You like this magnetic
แน่ติ
อย่างนี้เหรอทีละนิ้ว
super attractive like is magnetic โอ้โห
ใช่ครับ
อ่ะ
โหเอวสับมาก
이끌림 push and pull 전속 력으로 너에게 갈게.
อุ้ย
Chemistry는 과 몰입해 지금 순간에 You're my crush. 내게 집중 후회는 안 할 래
น้องมากับแคมเปญคือ
Never
ลดโลกร้อน
เออ
เป็นถุงรอยอะไรอย่างนี้
อุ้ย
อุ๊ย
แรงเยอะปะ
super power เหรอ
โอ้โห chandelier
story เหรอมี story เหรอ
This time I want
ตืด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 
like it's magnetic.
เพลงน่ารักมาก
Super 이끌림 Like it's magnetic. Super 이끌림
ว้าว
น่ารักไหมกิ้ง
เออ
Dash
Like it's magnetic.
dash
บะแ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 บะ dash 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 don't say no
Baby, don't say no.
อืม
เต้นเหนื่อยละนอนดีกว่า
อืม
MV ติดเวอร์
ใช่ไหมติดหูไหมครับพอจะติด
โอ้
เพลงติดหู
หูไหม
โห
แต่ไม่รู้ว่า story เป็นยังไง
วิมีแบบ
มันดูครั้งเดียว
summer อะไรอ่ะ
Summer Moon
Summer Moon อ๋อ
นี่แม่
เว็บตูน
เออแน่นอนเพราะ ENHYPEN ก็มีการ์ตูน
เว็บตูนเว็บตูน คือปกติแล้วเนี่ยค่ายไฮส์เนี่ยเขาจะแบบเหมือนกับ co กับเว็บตูนทุกๆวงอะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบการ์ตูนให้อ่าน
อ่า อืม
เอออันเนี้ยก็น่าจะเป็นชื่อเรื่องว่า Super Moon
อื
เอ
ม
อ feel ประมาณนั้น
แต่น้องๆเหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนเลยนะแบบมีความน่ารักนะอะไรสมวัยอยู่
ใช่ งุงงิง
ใช่
มีความงุงงิงเลยแบบ
อืม
คอนเซปต์แอบการ์ตูนอะแบบเหมือนการ์ตูนเลยอะ
เออ
อืม
ชอบตอนที่กลิ้งอ่ะกรกร
ใช่ตั้งแต่ฮุกสุดท้ายอะยันจบเพลงอะผมรู้สึกว่าแบบ MV ช่วงนั้นคือแบบมันมีความแบบติดอะแบบคือผมชอบอะไรแบบนี้มากเลยแบบ
อ่า
มันดูมีเสน่ห์ยังไงไม่รู้แล้วแบบ
อืม
มันเลยแบบฟังวนไปเป็น10รอบเลยใช่ไหมกล้อง
ใช่
ฟังจนกล้องฟังจนกล้องเต้นได้อะ
ใครเป็นคนพาใครชอบ
ไม่คือไม่มีใครนะคือตอนแรกก็คือแบบมาเจอกันที่นี่ใช่ไหมแล้วก็แบบ
อ๋อแบบรู้จักอยู่แล้วใช่ไหม
เฮ้ย เออรู้จักอยู่แล้วแล้วก็แบบพี่กายก็เปิดเพลงให้ฟังใช่ป่ะแล้วก็แบบเฮ้ยอยู่ๆก็เต้นกันได้เฉยเลยแบบอ้าวสรุป
อ๋อ อ่าแล้ว
เอาเหรอ
เต้นกันเองได้
ฟังฟังหลายรอบมากหลายรอบจริง
ไปติดตามน้องๆกันได้นะจ๊ะ Magnetic กันที่ Account ของ Believe Lab Hive นะครับผม
อื ม
โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะทุกคนนะ สวัสดีคร
ๆคัรับ
บ
Happy อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ